สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวพามาชมต้นไม้ที่สวยนะครับ ไม้ประดับไม้มงคลไม้ด่างนะครับ ที่ร้านบ้านย่าการ์เด้นนะครับ วันนี้มีไม้ที่สวยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ มีเสน่ห์จันทร์สำริดนะครับขันหมาก ราชาแดงนะครับ แล้วก็ อ่าเศรษฐีวินซันก้ามกุ้งนะครับ แล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ บวกพระพรหมนะครับ แล้วก็จะมีไม้ดอกนะครับ ไม้ใบสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็มีบุษราคำด่างเหลืองนะครับ เสน่ห์จันทร์ดำ ด่างเนคไทด่างนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น
เอา เอาเอ้ยนี่
อะไรนะครับพี่ซุปเปอร์บัมนะครับ
ซุปเปอร์บัม ซุปเปอร์บัมไซมินิ
วันนี้มีแต่ไม้ที่สวยทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวพามาชมราคากันเลยเดี๋ยวมาพบกับพี่ก้อยครับ
ห้าร้อย ห้ากันเองเดี๋ยวให้ราคา
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ขอเบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์แปดเก้าหกเจ็ดสามหนึ่งหกสามเจ็ดค่ะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้
เบอร์นี้ add ไลน์ครับ ช่องทางการติดต่อ
ก็มีเพจบัญญาการ์เด้นนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ YouTube อาจจะลงบ้าง
<laughs> ลง
<laughs> แล้วแต่เวลา
ครับ แล้วแต่สะดวกนะพี่
ใช
ยังไงก็ฝากติดตามพี่ก้อยด้วยนะครับเพจบ้านย่าการ์เด้นนะครับ
่ ใช่ ค่ะ
ทัก อ่าเฟซไปได้หรือ add ไลน์มาได้นะครับ
ค่ะ
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ หนึ่งร้อยบวกยี่สิบเหมือนเดิม
หนึ่งร้อยบวกยี่สิบนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ add ไลน์มาสอบถามราคาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะ
ค่าส่ง อ่าเริ่มที่ตัวไหนดีครับพี่
ตัวไหน เอาตัวข้างในใช่
อ่าข้างบนเนาะพี่ นี่เสน่ห์จันทร์บุษราคำดีกว่า
คำเหลืองนะคะ ไม้ชิ้นตา อันเนี้ย อันนี้ที่หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทนะครับ แล้วคือลายดีมากครับ
รากเดินดีหมดแล้ว
อันนี้รอ
รอเปลี่ยนเปลี่ยนกระถางอย่างเดียวเลย
ครับ รอกัดสีนะครับ ใบใหม่นะค่รับ
ใช พันบาท
สวยมากครับ ตัวที่สองครับ
อ่า หนึ่งพันบาทเหมือนกัน แต่ต้นนี้จะมีตำหนิ นิดหน่อย
นิดเดียวครับ นิดเดียว
แมงกิน แป๊บเดียวเอง
แล้วก็
หลอดใหม่กำลังจะมา
หนึ่งหลอดนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ รากเดินดีหมดแล้ว รากขึ้นกระถางแล้ว เดี๋ยว up size
นี่นะครับ เสน่ห์จามจันดำด่างครับ
เหลือง อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับ
หน้าวัวเนคไท อันนี้ให้ไปที่หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
อันอันนี้บอกราคานะพี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
อันนี้เอาไปที่
เศรษฐีเงินหนาด่างครับ
ใช่ เงินหนาด่าง เอาไปที่ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ใบประมาณนี้นะครับ ใบไม่ใหญ่มากนะครับ
ใบห้าใบกระถาง กระถางห้า
นี่นะครับ
กระถางหน้าห้า
แล้วก็ซุปเปอร์บัมไซส์เล็ก
ซุปเปอร์บัม ซุปเปอร์บัมห้าร้อยห้าสิบ
ไม่ทำไมน่ารักจังเลยผมเพิ่งเคยเห็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับปกติเห็นแต่ไซส์ใหญ่
ใช่ไม้แยกหน่อค่ะ เป็นไม้แยกหน่อมา
นี่นะครับต้นที่หนึ่งนะครับจะประมาณนี้นะครับ
ต้นนี้จะใหญ่หน่อย แต่ราคาเท่ากันให้ราคาเท่ากันเลย แต่ได้ทุนมาไม่เท่ากันนะ แต่ให้ราคาเท่ากัน
สวยนะครับ
ถัวๆกันไป
ห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็มีห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ
มี สตรอเบอรี่เชค อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อุ้ยถูกจังเลย
ไม้ยอด
ถูกมากครับ
อันนี้ของแม่ค้ายกยอดเอง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี้ครับกอริออซัม
ตอรีออซัมก้านแบน
กันแบนนะครับ
อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทสวยๆเลยนะครับ
ใบอ่อนเขาจะเป็นหน้าชมพูนะคะตัวนี้ แต่อันนี้มันแก่แล้ว
ครับ แล้วก็
ก็อันนี้เศรษฐีเงินหนา กระถางสิบ
ครับ
อันนี้ใบแหลมนะคะ อันนี้เก้าร้อยบาท
เก้าร้อยบาท
กระถางสิบนะคะ
ไซส์ใหญ่นะครับวันนี้ไซส์ใหญ่เลย
ใช่อันนี้ตั้งแม่ได้เลย
ด่างทุกใบไหมพี่
ด่างทุกใบ อาจจะ
แต่ว่าไฟแสงไฟเยอะหน่อยพี่ขยับมาตรงนี้โอเคครับ
ใช่
นี่นะครับ ด่างทุกใบเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มดี
มีตำหนินิดหน่อย
ฟอร์มดีนะครับพี่ตั้งขึ้นหน่อย อ่าแล้วต้นต้นต่อไปครับ
ต้นต่อไป เงินหนา ใบกลมด่าง
ครับ
ต้นนี้ที่หนึ่งพันหกร้อย
โอ้วันนี้ด่างสวยมากครับ นี่นะครับด่างสวยๆเลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
สวยมากครับ นี่นะครับต้นประมาณนี้นะครับ เท่ากับฝ่ามือนะครับเทียบกับฝ่ามือจะประมาณนี้นะครับ
ก็อยู่ในกระถางแปดนะคะ
มาต่อกันที่ตัวนี้ครับ
สิบกระดาษหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทใช้กับ
กระถางแปด
แปดนิ้วนะครับ แล้วก็
อ่า
กุมารทองเรียกทรัพย์
ซับด่างหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
กระถางแปดเหมือนกัน
บัลลังก์เจ้าสัวครับ
บัลลังก์เจ้าสัวหนึ่งร้อย
ใบใหญ่
กระถางแปดเหมือนกันค่ะ
ใบใหญ่มากครับ นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่อ่า ตัวนี้ครับ
อ่าฉลุเหลืองหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ผู้ฉลุ ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใบใหม่ด่าง
อันนี้ใบใบใหญ่ไหมครับพี่ใบยักษ์ไหม
ใบใหญ่
ทำใบ
ตัวยักษ์ เหลืองยักษ์
ครับ แล้วก็เป็นอ่า
เป็นไอเงินหนาด่าง เอ้ยเงินเงินหนาอินโด แต่ตัวนี้ไม่ด่าง
เงินนาอินโดนะครับเขียวนะครับ
ใช่
ใบเขาจะลักษณะเขาจะ
ใช่
สั้นๆกลมๆใบแข็งนะครับ
เป็นกลมเป็นช้อนแข็ง
นะครับเป็น ช้อนทรงช้อนเลยนะครับ
ๆ ใช่ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนั้นภู ภ
ภูราชินีหินอ่อน
ูราชินีหินอ่อน กระถางละห้าสิบ
ครับ ขันหมากครับ
ขันหมากเอาไปกระถางละร้อยกระถางเล็ก
ขันหมากราชาแดงนะครับหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ กระถางใหญ่ครับ
กระถางใหญ่ที่สองร้อยมันเป็นฟอเป็นกอ เป็นต้นกอจะมีอยู่ประมาณสัก
คุ้มนะครับ
สักสาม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 กิ่ง สามกิ่ง
สองร้อยบาทคุ้มมากๆเลยกระถางไซส์หกนิ้วนะครับสวยแดงสีสวยด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็โชคเก้าชั้นด่างครับ
โชว์เก้าชั้นกระถางละร้อยไปเลยมีสามกระถาง
ด่างชมพูนะครับไปลุ้นใบต่อไปอุ้ยนี่ก็ด่างนะพี่
ใช่เอาไปลุ้นเอา ใช่
เนี่ยครับใบล่าสุด
ให้ลูกให้ลูกค้าไปลุ้นเอา
อันนี้เขาจะเปิดด่างตอนโตนะครับ
ใช่
หนึ่งร้อยบาท
เขาจะค่อยๆเปิดด่าง
อ่าโชคเก้าชั้นต้นที่สองครับ
หนึ่งร้อยเหมือนกัน
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
อันนี้จะด่างออกเหลืองแต่เขายังไม่ออกสีเนาะ น่าจะ
ด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบเลย
ใช่ มีตำหนินิดหน่อย
ตัวนี้เขียวหนึ่งใบนะครับด่างสามใบนะครับ
อ่า อันนี้
เสน่ห์จันทร์สำริด
จันสำริดอันนี้กระถางละสองร้อยห้าสิบ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ครับ
อันนั้นสามร้อยมีสองต้น
สามร้อยบาทครับ
ใช่
ยกก็ชั้นอีกต้นหนึ่งครับ
ใช่โชว์เก้าชั้นอันนี้น่าดำเลยร้อยหนึ่งเหมือนกัน
หนึ่งร้อยบาทราคาดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็
กำไรโยกครับ
อันนี้กำกำไร เอาไปห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับใช้กระถาง
อ๋อ
ห้าจุดห้า นิ้วนะครับแล้วก็เศรษฐีวินสันด่างครับ
ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่ตัวลูกผสมหลอดใหม่มาแล้ว
หลอดใหม่มาแล้ว อ่าหลอดนี้มาฟองสวยนะครับ
ใช่ กุ้ง กุ้งอันเนี้ยตัดได้ประมาณสักอาทิตย์กว่าๆให้ไปที่สองร้อยห้าสิบ ด่างทุกใบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่
สวยๆเลย พวกใบพระพรหม
ปุ่มอินโด
อินโด
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกันมีสองกระถาง
ครับ โอ้นี่สีชมพูมาเลยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ
เสน่ห์จันทร์เอาไปหนึ่งร้อยเลยเหลือกระถางเดียว
หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็คือด่างแบบนี้เลยด่างชมพูสวยมากๆนะครับ นี่นะครับสวยมาก ไซส์ไม่เล็กนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะครับหนึ่งร้อยบาท
ใช่ อยู่ในกระถางหก
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะไรครับพี่
เป็นอะโมนาหรือพญาเสือโคร่งด่าง
โอ้ตัวนี้ยังหายากอยู่นะครับ
ต้นนี้ที่สามร้อย
สามร้อยบาทนะครับ
เป็นไม้ชิ้นไม้ชิ้นไม้ท่อนหลอดใหม่กำลังมาขึ้น
ครับ นี่นะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับ ด่างนะครับ ใบนี้ก็ด่างนะครับ
ด่างด่างทุกใบ
แต่ใบนี้ด่างสวยนะครับ
อัน
เศรษฐีก้านป่องครับ
กล่องอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อตัวนี้ครับ
ตัวนี้เป็นไอ้ มังมังกรมังกรด่าง
ด่าง
แต่ใบใหม่เขาจะด่างสะกิดนิดนึงไปรอลุ้นหลอดใหม่อันนี้ขอที่หกร้อย สองใบนี้ด่างสองใบนี้ด่างนะคะ ด่าง แต่ใบนี้มันมันมันด่างสะกิดนิดนึง
อ่าเป็นรุ่นนะครับ รุ่นหลอดนี้นะครับ
ใช่
หลอดใหม่กำลังมาแล้วนะครับ
ใช่ มังกรด่างเป็นอะไรที่ทำยากมาก
แล้วก็ตัวนี้ครับ
มิว มิวคอนเซปติกอันนี้ห้าสิบบาท
ครับ ห้าสิบบาทครับ แล้วก็เป็นเสน่ห์จันทร์ขาว
ใช่เสน่ห์ขาวเสน่ห์จันขาวเอาไปกระถางละแปดสิบเลย
แปดสิบบาท โอ้โห ถูกมากครับ
ใช่ ก็แปดสิบ อากาศมันร้อนคอตกนิดนึง
แล้วก็เป็นบีโกเนียอันนี้ส่งได้ไหมครับ
เอ้ย ส่งได้ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บีโกเนียเป็นไฮเดรนเยีย
เดี๋ยวบี อ่าไม่ใช่บีโกเนีย ใช่พูดผิดครับ
ไฮเดรนเยียสีสีชมพู
ไฮเดรนเยีย
อันนี้กระถางหนึ่งร้อยห้าสิบ
อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เบาเนาะครับ อันนี้พันธุ์เบา
ใช่เบา กลีบเขาจะบางไม่ไม่หนาเหมือนอีกพันหนึ่งที่เป็นสีม่วง
ใช่ฮะ ถ้าพันธุ์หนักจะอ่าเหมาะสำหรับพื้นที่หนาวนะครับ
ใช
อากาศเย็น
่
อันนี้พันธุ์เบาเลี้ยงได้ทุกสภาพอากาศ
ใช่ อันนี้เลี้ยง เลี้ยงแดดลำไร
ครับ
ไม่ต้องโดนแดดเยอะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ กระถางไซส์แปดนิ้วนะครับ
ใช่ ใช่
นี่ต้นที่สองนะครับ
อันนี้ใบเขาเพิ่งไอ้ดอกเขาเพิ่งโรยไป
ครับ อันนี้สวยเนาะพี่
อันนี้ อันนี้ประกัด หางประกัดต้นหางประกัด
สวยจังเลยครับ สวยมากๆเลย
กระถางละแปดสิบ อันนี้แดดร้อยได้ ถ้าแดดร้อยสีเขาจะเข้ม
สวยมากครับ
นี่หางประกาศ
หางปลากัดนะครับ ตัวนี้ครับ
อันนี้อะไรนะเขาเรียก จำไม่ได้ไหม
อันนี้เป็นไม้ดอกนะครับ
ใช่เป็นไม้ดอกอันนี้ก็ร้อยร้อยแดดร้อยได้
ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า ที่หนึ่งร้อย อยู่ในกระถางแปด
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ถามได้นะคะ
อันนี้สวยนะครับ ปลูกเป็นไม้กอกอ เป็นฟอร์มกอสวยมาก
อ๋อเป็นสังกรณี
ครับ สั่งกรณีนะครับ
ใช่ ถามได้นะคะ
แล้วดอกโน้นส่งได้ไหมพี่
อันนั้น
พาชมก็ได้นะครับ พาชมราคาก่อนก็ได้ครับ
พาชมได้ อันนั้นที่แปดสิบบาท
อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
อันนั้นเป็นแมคคาโดเนีย เป็นไม้แดดแดดเหมือนกันแดดร้อย
ครับ สวยนะครับ แปดสิบบาทนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้ครับ
จะเป็นงาช้างตัวนี้จะไม่ด่างกระถางกระถางละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ห้าสิบบาททั้งกระทั้งถาดเลย
ห้าสิบบาท อ่า ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นไดโนเสาร์
ห้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็เป็นเก่งจีน
เจงจี แล้วก็มีตัวนี้ครับ
อันนี้ก็งาช้างเหมือนกันพร้อมกระถางหนึ่งร้อย
ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นมูลด้วงนะครับ
ใช่มูลด้วง
ขายดีมากจนแบบว่าใกล้หมดแล้วนะครับ
ยังมีอยู่ยังมีอยู่ <laughs> ยังมีอยู่เรื่อยๆ
เห็นเห็นเอามาน้อยก็เลยคิดว่าหมดแล้ว
<laughs> กรอกไม่ทันกรอกไม่ทันไหมคะกรอกไม่ทัน
<laughs> อันนี้แบบบดนะครับ แล้วก็แบบอ่าแบบเม็ดนะครับ
ใช่ แบบเมตร
ใช้แทนปุ๋ยสูตรสิบห้าได้นะครับ เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่นะครับ มีมีประโยชน์นะครับ ให้อ่านด้วยนะครับ ถุงละสิบบาทนะครับ
ค่ะ พ่วงไปกับตะกร้าได้
ครับ กระถางเราไม่ได้ส่งนะพี่
ใช่กระถางไม่ได้ส่ง
ครับ ถ้าใครสนใจไม้ร้านพี่ก้อยนะครับ บ้านยาการ์เด้นก็สามารถ add ไลน์หรือโทรสอบถามหรือทักไปที่เพจนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ